สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส้มโอส่งออกตำบลดอนแฝกอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเชิญชมด้านในได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเชิญแนะนำตัวค่ะ
ผมไพรัตน์ สุนจิ้งไพรครับ เป็นคณะกรรมการกลุ่มส้มโอแวงใหญ่ครับ
เอ่อประวัติความเป็นมาของกลุ่มหน่อยค่ะ
อืม กลุ่มก็ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับ ตอนนั้นเป็น วิสาหกิจชุมชนอยู่ ก็ คือตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้ามานะครับ ต้องต้องบอกก่อนตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้ามา ก็ตามประวัติเขาก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำ รวบรวมส่งออกอยู่ มีก็มีสมาชิกไม่ไม่ไม่ ไม่ถึงกำหนด ยี่สิบกว่าคนอย่างเงี้ยครับ แล้ว พอมาปี หก หกหกหกศูนย์เป็นแปลงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็รวบรวมได้สมาชิกได้สามสิบสามสิบเจ็ดสามสิบแปดคนเนี่ยครับ มีมีเนื้อที่สามร้อยกว่าไร่ก็เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ครับ มีเจ้าที่การเกษตรมาส่งเสริม ให้เป็นแปลงใหญ่แปลงแฝกเนี่ยครับ
ค่ะเอ่อวัดขบวนการผลิตอะค่ะ คือต้องเตรียมดินเตรียมอะไรยังไงคะ
ก็ ยกล่องก่อนเป็นเพราะว่าทางบ้านเรามันเป็นดินเหนียว ต้องยกล่อง ยกล่อง ยกล่อง ยกเป็นร่องสวน ยกเป็นร่องสวนแล้วก็ ก็ปลูกอะครับ
อ๋อ เป้าหมายเอ้ยกับอุปสรรค เป้าหมายที่ปลูก กับอุปสรรคในการผลิต ปลูกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เป้าหมายเราก็ต้องต้องการผลผลิตที่มีคุณภาพนี่แหละครับเป้าหมายของเรา
ค่ะ
เพื่อการส่งออก อุปสรรคและปัญหาก็เป็น โรคและแมลงครับ เป็นปัญหาทั่วๆไปของเกษตรเนี่ยแหละครับเป็น
อ๋อวัชพืช
อ่า
วัชพืชเนี่ย
โรคและแมลงโรคและแมลงเนี่ยครับ ปัญหาใหญ่
ตอนนี้ราคาที่ส่งออกอะค่ะ
ราคานี่คือเราทำเน้นการส่งออกครับ ราคาก็จะดีหน่อยอะครับ อย่าง เบอร์หนึ่งนี่อย่าง เบอร์หนึ่งนี่ก็ประมาณแปดสิบบาทอะครับ อย่างขาวขาวน้ำผึ้งก็แปดสิบขาวน้ำดีก็ ประมาณ แปดสิบหรืออาจจะไม่ถึงหย่อนนิดหน่อย พอดีของผมมีแต่ขาวน้ำผึ้งตอนนี้ก็แปดสิบนะครับขาวน้ำผึ้งเบอร์หนึ่ง
อ๋อ เท่ากับมีสองสายพันธุ์นะคะที่นิยมปลูกกันก็คือทองดี
ครับ ขาวน้ำผึ้งกับทองดี
อ๋อ
ในในนครชัยศรีเนี่ยครับ
เอ่อ ช่องช่องทางการจัดจำหน่ายคือมียี่ปั๊วมารับ
ครับผมคือส่งออกนอกส่งออกครับ
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าชาวบ้านต้องการอยากทานสามารถติดต่อได้ไหมคะ
ได้ครับก็
ช่องช่องทางไหนเอ่ย
<laughs> ช่องทางก็คือมาที่สวนเนี่ยแหละครับ
แล้วมีเบอร์โทรไหมคะ
มีครับ
อ๋อ
เอ่อศูนย์แปดหกครับ เจ็ดห้าแปด เก้าสองศูนย์ศูนย์